งานเข้าบอย หน่อง ภัทร ทำแบบนี้กับคุณแม่จนชาวเน็ตบอกว่า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่น ลูกชายบ้านนี้ก็หล่อเหลากันทั้งบ้าน สำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ รวมซุปตาร์ดังไว้นำโดย บอย ปกรณ์ พี่ชายคนโต หน่องธนา น้องชายคนกลาง และภัทรน้องชายคนเล็ก ซึ่งพวกเขามักจะมีเรื่องราวฮาๆ สนุกๆ มาเล่นกันด้วย อำกันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดพวกเขาแท็กทีมแกล้งคุณแม่ โดยทางด้านหนุ่มหน่องได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่คนสวย แต่ดันตั้งแคปชั่นว่า คนอื่นเที่ยวทิพย์กัน นี่แม่ฉันงามทิพย์ โดยทางด้านหนุ่มบอยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า แปลว่าไม่งาม และภัทรเมนต์ว่างามอยู่ แกล้งคุณแม่กันแบบนี้ทำเอาแฟนคลับอำกลับบ้าง แนะนำคุณแม่ตัดออกจากกองมรดกไปเลย แถมยังเผยถึงเมนูอาหารที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ จนอดขำไม่ได้กันเลยทีเดียว